นิทานจีนเรื่องรอบรู้ดูหมอได้ ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าอาเหวินมีบิดาเป็นหมอดูอาเหวินอยากจะทำอาชีพที่ตนชอบแต่บิดาของตนนั้นต้องการให้อาเหวินที่เป็นบุตรชายเพียงคนเดียวสืบทอดอาชีพหมอดูจึงได้แต่พร่ำบ่นด่าบุตรชายอยู่ทุกวัน วันหนึ่งบิดาของอาเหวินพร่ำบ่นว่า ข้าเป็นซินแสที่ใครๆก็นับถือการเป็นหมอดูนั้นไม่ใช่งานง่ายๆอย่างที่เจ้าดูถูกตัวเจ้าคิดจะเป็นหมอดูไม่ใช่หมอดาวก็ต้องทุ่มเทเรียนรู้เรื่องดาวต่างๆและเวลาตกฟากของชะตาเกิดเจ้าไม่ยอมร่ำเรียน เพราะมันเกินกำลังของเจ้านะสิยอมรับมาเสียเถิด อาเหวินจึงตอบบิดาว่า ข้าไม่เคยดูถูกอาชีพของพ่อเพียงแต่ว่าข้าไม่ชอบอาชีพนี้เท่านั้น การเรียนรู้เรื่องดวงชะตาต่างๆข้าก็รู้ว่ามันยากแต่ก็ไม่เกินกำลังของข้าจริงๆแล้วข้าก็สามารถดูหมอได้แม่นยำไม่แพ้พ่อเช่นกัน บิดาได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวกับอาเหวินว่าถ้าเจ้าสามารถดูดวงชะตาคนได้อย่างแม่นยำสักครั้งหนึ่งข้าจะยอมรับว่าเจ้าทำได้และต่อไปข้าจะไม่รบเร้าให้เจ้ามายึดหมอดูสืบทอดจากข้าอีกเลย เมื่อพ่อลูกทำการตกลงกันเช่นนั้นวันรุ่งขึ้นเมื่อมีลูกค้ามาหาซินแสผู้บิดาอาเหวินจึงทำหน้าที่ตรวจดวงชะตาของผู้นั้นแทนท่านมาจากหมู่บ้านทางทิศเหนือใช่หรือไม่ อาเหวินถามเป็นคำถามแรกลูกค้าตอบว่าใช่ที่บ้านของท่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใช่หรือไม่ใช่ลูกค้าพอยักหน้าตอบด้วยสีหน้าประหลาดใจอาเหวินถามต่อไปว่า ท่านแซ่จงใช่หรือไม่ความจริงท่านไม่ชมชอบกับการดูดวงชะตาสักเท่าไหร่และภรรยาของท่านต้องการให้ท่านมาใช่หรือไม่ผู้มาดูดวงชะตาถึงกับประหลาดใจแล้วกล่าวขึ้นว่าถูกต้อง อาเหวินกล่าวต่อไปว่าสิ่งที่ภรรยาและท่านกังวลอยู่นั้นเป็นเรื่องที่จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนขอให้วางใจได้ต่อไปนี้ขอให้มั่นใจในสิ่งที่จะทำใจให้สบายอย่าวิตกกังวลจนเกินไปและควรจะสามัคคีปรองดองกันเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะราบรื่นและมีความสำเร็จในที่สุด ชายแซ่จงนิ่งอึ้งก่อนสักครู่ก่อนจะจ่ายเงินให้ชินแสหนุ่มคนใหม่แล้วลากลับไปด้วยสีหน้าอันแช่มชื่นกว่าเดิมผู้เป็นบิดาถามลูกชายอย่างประหลาดใจว่าทำไมจึงสามารถทำนายได้แม่นยำเช่นนั้นอาเหวินตอบว่า ข้ามิได้ร่ำเรียนเรื่องการดูชะตาราศีอย่างท่านพ่อแต่ข้าใช้วิธีการของข้าที่รู้ว่าเขามาจากหมู่บ้านทางทิศเหนือเพราะที่รองเท้ากับชายกระโปรงของเขาเต็มไปด้วยปูนสีแดง ซึ่งหมู่บ้านทางทิศเหนือนั้นมีแต่ถนนลูกรังนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองนี้อย่างแน่นอนและเนื้อตัวเขาก็มีแต่กลิ่นสาบของเป็ดไก่ จึงเป็นเรื่องที่แน่ใจได้ว่าบ้านของเขานั้นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ไม่ใช่น้อยและที่แหวนหยกของเขานั้นสลักความว่าจงจึงเป็นเรื่องที่ทำนายได้ว่าเขาเป็นคนแซ่จงและการที่เขามาหาหมอดูแต่เช้าตรู่เช่นนี้แสดงว่า ไม่ได้เป็นความประสงค์ของเขาแต่เป็นเพราะภรรยาของเขาบังคับให้มา ส่วนเรื่องที่ลูกแนะนำให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสบายใจและปรองดองกันอย่าวิตกกังวลไปนั้นก็เพราะการที่คนผู้หนึ่งคิดมาหาหมอดู เพื่อดูโชคชะตานั้นย่อมแสดงว่าเขากำลังมีความทุกข์ใจหรือวิตกกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ว่าเขาต้องการจะทำอะไรก็ตามหากเขามีความปรองดองกันทั้งคู่และไม่วิตกกังวลจนเกินไปนัก ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมสำเร็จราบรื่นได้หากทำด้วยความมั่นใจและความสบายใจ นับจากวันนั้นบิดาก็ปล่อยให้อาเหวินทำมาหากินเลี้ยงชีพตามที่ตนชอบไม่รบเร้าให้มายึดอาชีพหมอดูอีกเลย